เฮ้ย ไอ้ก๋วย
กล้วย
ร้านเองลุกล้ำร้านข้าแล้วนะ
ยังไงเราก็บอกมาสิ
เห็นฝาปะเนี่ยฝาเนี่ย มันฝาร้านน้ำเองมาเก็บไป
ก็พูดจากันดีๆก็ได้เดี๋ยวเก็บให้
พูดดีเคยเก็บป้าวะฮะ
ก็เดี๋ยวเก็บให้นี่ไงเรา
เก็บเลย
อุ๊ย โทษทีไก่ เห็นทีคุณจะเก็บให้ไม่ได้แล้ว เพราะข้าวเหนียวร้านเองนี่ มาตกอยู่ลุกล้ำเขตร้านข้า
ไอ้กล้วย
ไอ้ไก่
มึงเรียกกูไอ้นะ
ใช่ไง
ไอ้กูฮะ
เอาไอ้เรียกไอ้ไก่กูครับตูไอ้
เอาไงดีมันทะเลาะกันอีกแล้ววะดูสิแล้วอย่างนี้ตลาดใครจะเข้ามาแล้วเนี่ย
นั่นดิไม่ได้ขายของกันพอดีเจ๊
ดูนะสิตายแล้วเจ๊ใคร
โอ้ยตาย
ใครจะเข้ามา
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย ไอ้ไก่โอ้ยโอ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง ตายแล้วตลาดฉันตลาด
แน่จริงมึงซูเพก
โอ้โหโอ้โห
เหลือง เหลืองเหลืองช่วยน้องหน่อยดิช่วยไปห้ามไอ้สองตัวนี้หน่อยดูสิ ของน้องพังหมดแล้วว่ะ
ทะเลาะอะไรกันเยอะแยะ ข้าวของเนี่ยพังไปหมดแล้ว มึงเนี่ยนะ
เขาจะตีแทนที่จะหลบ
ดอกกูเมื่อไหร่จะคืน
ฮะ หน้าสิวหน้าขวัญจะมาทวงดอกมันอีกให้มาห้ามมัน
อุ้
ย
นี่ผมทะเลาะกันก็เพราะหาเงินคืนพี่อยู่นั่นแหละ
ใช่พี่อย่าเร่งพวกเราสิครับเราหาเงินอยู่
พูดมากนะ
ยอมแล้ว
จะไม่เร่งได้ยังไงล่ะ กูสายยืมเขาเนี่ยมาช่วยพวกมึงจ่ายดอกเจ้านี่กูก็ยิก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 ทวงกูอยู่นั่นน่ะด่ากูอยู่นั่นน่ะ ด่าจะเอาเป็นเอาตายอ่ะ
นี่เหลือง อย่าบอกนะ ว่าที่ไอ้สองตัวที่ทำงานที่ยิกเนี่ย เพื่อจะเอาเงินมาใช้เหลือง แล้วก็เหลืองจะเอามาใช้เจ๊ที่เหลืองยังไปเมื่อ2 วันก่อนด้วยเหรอ
ก็ใช่สิคะเจ๊จ๋า ก็ถ้าเจ๊เร่งผมยิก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 ผมก็ต้องไปเร่งพวกมันยิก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 แบบเนี้ย
จะไปรู้เหรอ โอ้ย ไอ้สองตัวนี้ก็ไปบอก เหลืองก็ใจดำจังเลยเอางี้ไอ้เงินที่ยืมไปอ่ะยังไม่ต้องเรียกไม่ต้องรีบหรอกมีเมื่อไหร่ก็มาใช้ถ้าไม่มีชาติหน้าเขาใช้ก็ได้
ชาติหน้าเลยเจ๊โอ้ยเจ๊น่ารักที่สุดเลย น่ารักจริงๆเลยใจดีด้วยน่ารักด้วยเอางี้เอางี้พวกมึงสองคนน่ะ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำเลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวนะเอาโต๊ะน่ะจัดวางให้ดีๆเช็ดให้เรียบร้อย
อืม
กูไม่ด่าพวกมึงสองคนแล้วนะ
เจ๊ก็ไม่ถือไม่สาไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณนะเจ๊จ๋า
เจ๊ไม่ถือไม่เป็นไรไม่มีไม่ต้องให้ไม่เป็นไรโอ้เอ้ยตั้งใจทำงานเนาะคนตั้งใจทำงานเดี๋ยวก็มีเองแหละเก็บโต๊ะจัดโต๊ะจัดโต๊ะจัดโต๊ะ
เอองั้นก็ช่วยกันเก็บกันด้วย จัดโต๊ะไปเนี่ยล้มระเนระนาดเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะครับ สรุปคือเรื่องเงินก็คือจบแล้วถูกไหมครับเจ๊
ก็เจ๊พูดแล้วไงมีเขาไม่ให้ถ้าไม่มีอ่ะเจ๊ก็ไม่เอาชาติหน้ามาใช้ก็ได้เอาถ้าเกิดมาชาติหน้ามาเจอกันอีก
ใช่ เออ เออ ใช
ขอบ่คุณมากเจ๊
ไม่เป็นไร
ก็เป็นว่าจบนะเจ๊เนาะ
จ้ะเอาเคลียร์
เอออ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์
จ้ะ
เคลียร์ไหมไม่ต้องเคลียร์ ผมลาออกแล้ว
ฮะ
ผมลาออก
ไม่ทำงานแล้ว
ทำไมเจ๊คนไม่มีภาระ
เอาแล้วมึงไม่หาเงินเพื่อจะเอาไว้กินข้าว
เออ
ไว้ มึงไม่อยากได้อยากบ้างอยากมีเหรอ
เออ
มีเพื่ออะไรเจ๊
ถูกต้อง
ทุกวันนี้ก็มีอยู่แล้ว
ใช่
มึงมีอะไร
ถามได้มีอะไร
เจ๊ไม่รู้เรามีสำรองอยู่คันหนึ่งนะ
ไม่รู้ซะแล้ว